สวัสดีครับวันนี้วันที่เก้า กรกฎาคมนะครับวันอังคาร เปิดแล้วนะครับสำหรับร้านขายยาสมุนไพรขุนเทพโอสถจังหวัดจันทบุรีอำเภอเมืองนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับขอสวัสดีทุกคนนะครับ อ่า หลายคนนะครับเคยคงเคยประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของท้องผูกนะครับขับถ่ายยากขับถ่ายไม่ออกมีสมุนไพรอย่างหนึ่งนะครับที่มีสรรพคุณช่วยขับลมนะครับขับลมเบื้องสูงให้ลงเบื้องต่ำมีการถ่ายถ่ายเสมหะถ่ายอุจจาระได้ดีนะครับเพียงแต่ใช้ใบของเขานะครับเอาไป แช่น้ำร้อนอุ่นๆนะครับแช่น้ำร้อนเอาไว้สัก สองสามนาทีนะครับแล้วก็ดื่มนะครับจะช่วยระบายอย่างดีเลยทีเดียวอันนั้นก็คือใบมะกา นะครับใบมะกาแพทย์แผนไทยหลายคนนะครับรู้จักใบมะกาเป็นอย่างดีนะครับใบมะกานั้นมีสรรพคุณช่วยถ่ายลมถ่าย เสมหะนะครับแล้วก็ช่วยระบายนะครับอุจจาระได้ดีแต่ก่อนใช้นะครับต้องระวังนะครับเวลาเราเก็บใบมาเนี่ยครับเอามาคั่วก่อนนะครับคั่วให้มันแห้งให้มันหมาดๆถึงจะเอามาทำเป็นชาดื่มได้นะครับและวิธีใช้ขนาดใช้นะครับใช้ประมาณหนึ่งกรัมครึ่งถึงสองกรัมนะครับไม่ใช่กำมือนะน้ำหนักนะครับน้ำหนัก หนึ่งถึงสองกรัมนะครับเอาใส่น้ำร้อนแช่ไว้สักพักหนึ่งแล้วมาดื่มจะจะช่วยทำให้เราขับถ่ายง่ายขึ้นใบมะกาสมุนไพรที่ดีนะครับของประเทศไทยเราเลยทีเดียวนะครับอย่าลืมนะครับ คิดถึงสมุนไพรคิดถึงขุนเทพโอสถจันทบุรี สุดยอด